ลี่หานเซียว ชายผู้ทรงอิทธิพล ยืนท่ามกลางสายฝนเพื่อล่อคนทรยศ ลูกน้องรายงานสถานการณ์เลวร้ายในฮ่องกง แต่เขาปฏิเสธกำลังเสริม และสั่งปล่อยข่าวปลอมว่าเดินทางคนเดียวเพื่อจับปลา ปัดมาที่หญิงสาว หลานสะใภ้ซึ่งถูกตระกูลสามี ตระกูลลี่ข่มขู่ให้ตั้งท้องกับสามีจอมเจ้าชู้ลี่เยียน ให้ได้คืนนี้ เพื่อรักษาตำแหน่งและสิทธิในการรักษาของแม่ที่ป่วย เธอเห็นรถหรูป้ายทะเบียนสามีจึงรีบไปหา แต่คนที่อยู่ในรถกลับเป็นลี่หานเซียว ซึ่งถูกลอบโจมตี เขาต่อสู้กลางสายฝนจนล้มศัตรูทั้งหมดได้ รวมถึงลูกน้องที่ทรยศตนเอง เขาสั่งนำตัวคนทรยศไปให้ปลากิน หลังการต่อสู้ลี่หานเซียวเริ่มมีอาการแปลกๆ เพราะถูกวางยา ในจังหวะนั้น หญิงสาวเปิดประตูเข้ามาในรถ เห็นอาการและเข้าใจว่าเขาถูกวางยา เธอตัดสินใจเสนอตัวช่วยเขา โดยอ้างว่าเป็นสามีภรรยา แต่เขาปฏิเสธอย่างเกรี้ยวกราด ภาพคำขู่เรื่องแม่ย้อนกลับมาในหัวทำให้เธอตัดสินใจแน่วแน่และจูบเขาอย่างเร่าร้อน ทั้งคู่มีความสัมพันธ์กันท่ามกลางแรงปรารถนาจากฤทธิ์ยา เช้าวันรุ่งขึ้น หญิงสาวตื่นขึ้นมาก็ตกใจสุดขีด เมื่อพบว่าเขาไม่ใช่สามีของเธอ เธอหนีไปพร้อมความสับสน ความเจ็บปวดที่เสียครั้งแรกให้คนแปลกหน้า ลี่หานเซียวตื่นมาพบต่างหูมุกตกอยู่ และสงสัยว่าถูกคนสองกลุ่มวางแผนเล่นงานพร้อมกัน เขาพบว่ายาที่โดนเป็นชนิดเดียวกับที่เจียงมั่นหลิน ป้าสะใภ้เคยซื้อไป จึงสั่งให้ลูกน้องสืบเรื่องหญิงสาวคนนี้ เมื่อกลับถึงบ้าน หญิงสาวถูกลี่เยียน สามีตัวจริง ที่เย็นชาและดูถูก เหยียดหยาม และผลักล้มลง ก่อนที่พ่อบ้านจะแจ้งข่าวการกลับมาของคุณอาเล็ก ลี่หันเซียว ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในฮ่องกงทำให้หญิงสาวตกตะลึง ในงานเลี้ยงต้อนรับที่บ้านใหญ่ เธอต้องแสร้งทำเป็นรักใคร่กับลี่เยียน และได้เผชิญหน้ากับลี่หานเซียว ในฐานะคุณอาเล็กของสามีตนเอง เธอกลัวจนตัวแข็งเมื่อถูกเขาจ้องมองและถามขึ้นอย่างเย้ยหยันว่า หลานสะใภ้คนนี้ทำไมฉันรู้สึกคุ้นหน้าจัง เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า เธอกลัวว่าความลับจะถูกเปิดโปง จึงรีบปฏิเสธ แต่เขายังคงจ้องและถามต่อว่า ถ้าอย่างนั้นทำไมเธอถึงกลัวฉันขนาดนี้ ชิงอู่เสิร์ฟชาให้ลี่หานเซียว คุณอเล็ก ซึ่งเขาใช้โอกาสนี้เย้ยหยันเธออย่างลับๆ โดยอ้างถึงความสัมพันธ์เมื่อคืนก่อนอย่างชัดเจน ชิงอู่ตกใจ แต่ตอบโต้กลับอย่างท้าทาย พร้อมเตือนว่า หากเรื่องนี้แพร่งพรายจะทำให้ชื่อเสียงของเขาสูญเสีย มั่นหลิน หญิงผมสั้น ป้าสะใภ้สังเกตเห็นรอยแดงบนคอของหานเซี่ยว ซึ่งเขาอ้างว่าโดนแมวข่วน ก่อนที่เขาจะลุกไปทานอาหารเย็น มั่นหลินมองตามด้วยสายตาอำมหิต และคิดในใจว่าจะจัดการหานเซี่ยวให้ได้ ที่โต๊ะอาหาร หานเซี่ยวจงใจบังคับให้ชิงอู่นั่งข้างเขา แทนที่สามีของเธอ ลีเหยียนอายัน คุณปู่เร่งรัดให้ทั้งคู่มีหลาน หานเซียวจึงประกาศสร้างความตกตะลึงว่า เขาตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่ง และโชว์ต่างหูมุกซึ่งเป็นของเธอ มันหลินสังเกตเห็นว่าต่างหูนั้นเหมือนกับของชิงอู่ทำให้ทุกคนหันไปมองเธอ ชิงอู่ปฏิเสธอย่างตื่นตระหนก แต่ถูกลี่เหยียนสามีของเธอเยาะเย้ยว่าของถูกๆของเธอไม่คู่ควรให้คุณอาเก็บสะสม ชิงอู่เป็นกังวลว่าความลับจะถูกเปิดโปง จึงตามหาหานเซี่ยวเพื่อเจรจา แต่กลับได้ยินมั่นหลินสารภาพรักกับหานเซี่ยว โดยยอมรับว่าเธอแต่งงานเข้าตระกูลลี่ก็เพื่อสถานะเท่านั้น ชิงอู่รู้ความลับของทั้งคู่ และกลัวว่าพวกเขาจะฆ่าเธอปิดปาก ชิงอู่ส่งเสียงออกมาทำให้มั่นหลินหนีไป หานเซี่ยวหันมาเผชิญหน้ากับชิงอู่ที่ซ่อนตัวอยู่ เขาต้อนเธอจนมุม ผลักเธอติดกำแพง และเรียกเธอว่าแมวป่าตัวน้อย ชิงอู่จึงตัดสินใจใช้ความลับที่รู้มาต่อรอง และเปิดฉากเสนอข้อตกลง เรื่องเมื่อคืนเป็น ลี่หานเซี่ยวชายชุดดำ เตือนชิงอู่หญิงชุดขาวให้ ดูแลตัวเองให้ดีก่อนจะเดินจากไป ในอีกที่หนึ่ง หญิงชุดกี่เผาทำนายชะตา และพบว่ามีผู้หญิงกำลังเข้าใกล้หานเซี่ยว แม้ผู้ช่วยจะบอกว่าเธอจัดการผู้หญิงทุกคนที่เข้าใกล้นายท่านเก้ามาตลอด แต่หญิงชุดกี่เผาก็สั่งให้จับตาดูหานเซี่ยวอย่างเข้มงวด เพราะครั้งนี้คำทำนายเปลี่ยนไป1 เดือนต่อมา ชิงอู่ไม่ตั้งครรภ์ทำให้เธอถูกข่มขู่ทางโทรศัพท์ว่า แม่ของเธอจะถูกตัดการรักษา หากยังไม่มีทายาทให้ตระกูลลี่ เธอพบสามีลี่เหยียนวิดีโอคอลกับคนรัก และบอกว่ารังเกียจเธอ เมื่อเธอพยายามมีลูกกับเขาตามคำขู่ ลี่เหยียนโกรธจัดทำร้ายร่างกายเธออย่างรุนแรง และดูถูกว่าเขาจะหย่ากับเธอทันทีที่ได้รับมรดก ทิ้งให้เธอนั่งจมอยู่กับความเจ็บปวดและความเครียดแค้น ลี่หานเซี่ยวขณะทำงานก็เปรยกับผู้ช่วยว่า ยิ่งดอกไม้สวยงามมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งซ่อนพิษร้ายไว้มากเท่านั้น หมายถึงมั่นหลิน ในคืนเดียวกันนั้นเอง ชิงอู่เปลี่ยนลุคเป็นสาวน้อยไร้เดียงสานำผลไม้ไปหาหานเซี่ยวที่ห้องหนังสือเพื่อขอความช่วยเหลือ เขาดึงเธอมานั่งบนตักอย่างรู้ทัน และถามว่าเธอแกล้งทำหรือไม่มั่นคงกันแน่ ทันใดนั้นหญิงชุดกี่เผาก็ปรากฏตัวขึ้นขัดจังหวะ ชิงอู่จึงแซงทำเป็นผู้ถูกกระทำล้มลงฟ้องว่าหานเซี่ยวรังแกเธอ หญิงชุดกี่เผาช่วยพยุงเธอออกไป พลางคิดว่าหานเซียวไม่สนใจเด็กสาวคนนี้อย่างแน่นอน ส่วนหานเซียวก็มองการแสดงของพี่สะใภ้ด้วยสายตารู้ทัน เมื่อชิงอู่จากไป หญิงชุดกี่เผาก็นำสุปเข้ามาให้หานเซียว เป็นการจบฉากด้วยความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน และเต็มไปด้วยการแสดง เจียงมั่นลิน ป้าสะใภ้นำซุปไปให้ลี่หันเซียว แต่ถูกปฏิเสธอย่างเย็นชา จากนั้นมั่นลินได้เตือนซ่งชิงอู้อย่างเย็นเยียบว่าให้สำรวมและห้ามเข้าใกล้คนอาเล็กเป็นอันขาด โดยย้ำกฎโหดร้ายว่ายอมฆ่าคนผิด100คน ดีกว่าปล่อยไปแม้แต่คนเดียว ชิงอู้ได้รับข้อความขู่จากมั่นลินให้จับเขาให้อยู่หมัดเพื่อช่วยชีวิตแม่ เมื่อรู้ว่าหานเซี่ยวถูกทรมานจากอาการปวดหัวหรือนอนไม่หลับ เธอจึงวางแผนที่จะทำให้เขาเข้าหาเธอเอง โดยการปรุงน้ำหอมหมินสูตรพิเศษ ที่เธอเชื่อว่าจะเป็นการเสพติดที่ไม่อาจถอนตัว ในงานเลี้ยงวันเกิดคุณปู่ลี่ หานเซี่ยวกำลังมีอาการปวดหัว ชิงอู้จึงเข้าหาเขา หานเซี่ยวสัมผัสได้ถึงกลิ่นน้ำหอมพิเศษ จึงคว้าเธอมานั่งบนตัก และเย้ยหยันการทอดสะพานของเธอ ชิงอู้สังเกตว่าอาการปวดหัวของเขาทุเลาลงทันที เธอจึงกระซิบยุให้เขาดมลึกขึ้นเพื่อติดใจ พร้อมเตือนเป็นนัยว่าคนอื่นอาจเข้าใจผิดว่าเขามีใจให้หลานสะใภ้ได้ ในขณะที่ชิงอู้กำลังเดินอยู่ เจียงมั่นลินที่ดูถูกเธออยู่ลับหลัง ได้เดินเข้ามาหาชิงอู้ แล้วตบหน้าเธออย่างแรงต่อหน้าแขกเหรื่อ โดยกล่าวว่าตบครั้งนี้เพื่อให้เธอรู้ว่ากฎคืออะไร และตำหนิว่าเธอทำตัวไม่เหมาะสมทำให้ตระกูลลี่ขายหน้าในวันสำคัญ เรื่องราวจบลงด้วยการที่ซ่งชิงอู้ถูกทำร้ายร่างกาย และถูกกดดันอย่างหนัก ท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน และเกมอำนาจที่เริ่มต้นขึ้นระหว่างตัวละครหลักทั้ง 3 คน เจียงมั่นหลินตำหนิซ่งชิงอู้ในเรื่องการวางตัว ก่อนจะแกล้งทำสร้อยข้อมือตกน้ำและบังคับให้ชิงอู้ลงไปงมหาด้วยตัวเอง จากนั้นเธอก็แอบผลักชิงอู้ให้ตกลงไปในสระเพื่อต้องการให้เธออับอาย ลี่หานเซียวเห็นเหตุการณ์จึงกระโดดลงไปช่วยชิงอู้ขึ้นมาทันที ในอ้อมกอดของเขา ชิงอู้คิดว่าแผนการของเธอสำเร็จแล้วที่ทำให้เขาใจอ่อน แต่หานเซียวกลับรู้ทัน และเตือนเธอว่าอย่าคิดว่าเขาใจดีนัก ลี่เหยียนเข้ามาอย่างสงสัย แต่ถูกหานเซียวตำหนิเรื่องการปฏิบัติกับสตรีทำให้ลี่เหยียนต้องถอยไป เจียงว่านลินสังเกตเห็นสายตาที่หานเซียวมีต่อชิงอู้ จึงเริ่มระแวง และเมื่อเสี่ยงทายหมายเสี่ยงป่วยได้ผลที่ไม่น่าพอใจ เธอจึงตัดสินใจกำจัดเสี้ยนหนาม ด้วยการสั่งให้คนใช้ใส่ยาปลุกกำหนัดในกำยาน แล้วส่งไปที่ห้องของชิงอู้กับลี่เยียน ลี่เหยียนที่ได้กลิ่นกำยานก็รู้สึกร้อนรุ่ม และเข้ามาคว้าตัวชิงอู้ไว้พร้อมเรียกชื่อหญิงคนรัก ชิงอู้พยายามต่อสู้และตบหน้าเขา ก่อนจะเปลี่ยนแผนแสร้งทำว่านี่เป็นแผนของแม่สามีเพื่อให้มีลูก แต่ลี่เหยียนปฏิเสธอย่างเย็นชาว่าร่างกายและหัวใจของเขาเป็นของคนรักเท่านั้น และสั่งคนรับใช้ชายเข้ามาชงแทน คนรับใช้มองชิงอู้ด้วยความหื่นกระหายและดูถูก ชิงอู้ประกาศกร้าวว่าเธอเป็นผู้หญิงของลี่หานเซียว แต่คนรับใช้ไม่เชื่อและกำลังจะลงมือข่มขืนเธอ ทันใดนั้นเอง ประตูก็ถูกถีบปลดออก และลี่หานเซียวก็ปรากฏตัวขึ้น เรื่องราวจบลงขณะที่ลี่หานเซียวเข้ามาขัดขวางการข่มขืนซ่งชิงอู้ ลี่หานเซียวเข้ามาในห้องทันเวลา และเห็นซ่งชิงอู่กำลังถูกคนรับใช้ทำร้าย เขาถามอย่างเย็นชาว่า แกเป็นใครถึงกล้ามาแตะต้องคนของฉัน ก่อนจะสั่งลงโทษคนรับใช้ที่ตัวสั่นด้วยความกลัว ชิงอู่ที่ได้รับยาปลุกกำหนัดยังคงหวาดกลัวแต่ก็ร้อนรุ่มเท้าโผล่เข้ากอดหานเซียวและกระซิบว่า คุณอา หนูอยากนอนกับคุณ ทั้งคู่จูบกันอย่างดูดดื่ม แต่หานเซียวก็หยุดลงกลางคัน เพราะไม่ต้องการมีความสัมพันธ์กับเธอ ขณะที่เธอไม่ได้สติ เขาจึงสั่งให้ตามหมอมา เมื่ออาการดีขึ้น ชิงอู่แกล้งเรียกร้องว่าเขารุนแรงกับเธอเพื่อยั่วโมโห แต่หานเซียวตอบกลับอย่างเย็นชาว่า เรายังไม่ได้ทำอะไรกันเลยทำให้ชิงอู่ตกใจและสับสน เขาท้าทายเธอโดยการบอกใบ้ว่าเธออยากรู้ความลับของเขาหรือไม่ ลี่เยียนเปิดประตูเข้ามา เห็นภาพบาดตาบาดใจและตะโกนเรียก คุณอา หานเซียวสั่งให้เขาคุกเข่าลง และตำหนิเรื่องที่ทำให้อับอาย ลี่เยียนปฏิเสธและกล่าวหาว่าภรรยาตนเองนอกใจ ก่อนแม่ของลี่เยียนและกลุ่มผู้หญิงเข้ามา ชายหนุ่มจึงเรียกคนรับใช้เข้ามาสารภาพความจริง พร้อมเปิดคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าลี่เยียนเป็นคนติดสินบนให้คนใช้มาข่มขืนภรรยาตัวเอง เพื่อใส่ร้ายเธอ ทุกคนตกตะลึงกับความจริง ชิงอู่จึงหันไปพูดกับแม่สามีอย่างเยือกเย็นว่า ถ้าวันนี้คุณอาไม่มาช่วยไว้ทัน ชื่อเสียง100 ปีของตระกูลลี่คงต้องพังพินาศแน่ค่ะ แม่ของลี่เยียนโกรธจัดและตบหน้าลูกชายตัวเอง ลี่หานเซียวพูดจาดูถูกความโง่เขลาของลี่เยียนและแม่ของเขา ก่อนจะยืนขวางปกป้องชิงอู่จากแม่ของลี่เยียนที่ยังคงไม่ยอมรับความอับอายที่เกิดขึ้นในตระกูล หลังถูกช่วยโดยลี่หานเซียว ชิงอู่ใช้โอกาสที่หมันหลินกลัวความลับแพลงพลาย ต่อรองให้ลี่เยียนคุกเข่าขอโทษ เธอยังตบหน้าลี่เยียนซ้ำอีกครั้งเพื่อแก้แค้นให้แม่ หมันหลินยอมทำตามเพื่อไม่ให้เรื่องถึงหูคุณปู่ หมันหลินยังคุณระแวงความสัมพันธ์ของลี่หานเซียวกับชิงอู่ แต่ลี่หานเซียวตอบกลับอย่างเย็นชาว่า อย่าคิดว่าทุกอย่างที่คุณเห็นมันจะสกปรกไปหมด หมันหลินจึงทำได้แค่สั่งให้ชิงอู่ขุบปาก ชิงอู่กลับไปหาพ่อซงเจนเต๋อในวันเกิดแม่ แต่ถูกถามอย่างเย็นชาว่าท้องแล้วหรือยัง เมื่อได้คำตอบว่ายัง พ่อของเธอโกรธจัดทำร้ายร่างกายเธอ และขู่ว่าถ้าภายใน1 เดือนยังไม่มีลูกให้ตระกูลลี่ แม่ของเธอจะต้องตาย ชิงอู่มองประตูที่ปิดใส่หน้าด้วยความอาฆาต แผนการพึ่งพาคุณอาเล็ก ชิงอู่ตัดสินใจโทรศัพท์จัดการเรื่องบางอย่าง จ่ายเงินค่าจ้าง และคิดว่าถึงเวลาขอบคุณคุณอาที่ช่วยชีวิตฉันแล้ว เธอกล่าวว่าเรื่องท้องคงต้องพึ่งลี่หานเซียวแล้วล่ะ ในคืนนั้นลี่หานเซียวมีไข้สูงและโทรสั่งยา ชิงอู่จึงฉวยโอกาสเดินทางไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขา เธอพบเขานอนป่วยเหงื่อท่วมตัว เธอเข้าไปดูแลเช็ดตัวให้เขา ขณะที่เขาละเมอถึงเหตุการณ์ในอดีตและเรียกชื่อถังถังพร้อมน้ำตา ชิงอู่รู้สึกสงสารและเผลอหลับไปข้างเตียง เช้าวันรุ่งขึ้น ลี่หานเซียวตื่นมาและเห็นชิงอู่ ลูกน้องของเขารายงานอย่างแปลกใจว่า ปกติเขาจะทำร้ายตัวเองเมื่อป่วย แต่ครั้งนี้กลับสงบ หานเซียวขอบคุณชิงอู่สำหรับการดูแลเมื่อคืน และเสนอของขวัญตอบแทน ชิงอู่ยิ้มอย่างมีเลศในนะตอบว่า งั้นติดไว้ก่อนได้ไหมคะ เรื่องราวจบลงด้วยการที่ชิงอู่ได้รับสัญญาจากลี่หานเซียว เพื่อใช้เป็นอำนาจต่อรองในอนาคตค่ะ
ซ่งชิงอู่มอบน้ำหอมมิ้นท์สูตรพิเศษเป็นของขวัญขอบคุณที่ลี่หันเซียวช่วยชีวิตเธอไว้ และเขายืนยันว่าเรื่องเมื่อคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งสร้างความโล่งใจให้เธอ ก่อนที่เธอจะบอกเขาให้ติดค้างของขวัญตอบแทนที่เขาเสนอไว้ก่อนหน้า เจียงมั่นลิน ป้าสะใภ้เริ่มระวังความสัมพันธ์ของทั้งคู่ หลังพบว่าพวกเขาไม่กลับบ้านทั้งคืน เธอจึงกลับไปเสี่ยงทาย และตัดสินใจสั่งให้คนรับใช้ ใส่ยาปลุกกำหนัดในกำยาน แล้วส่องไปที่ห้องของชิงอู่กับลี่เยียน ลี่เยียนที่ถูกฤทธิ์ยา เขาคว้าตัวชิงอู่ พร้อมเรียกชื่อคนรัก แต่ถูกชิงอู่ตบหน้าและปฏิเสธความสัมพันธ์ ลี่เยียนผลักไสเธออย่างรังเกียจ และสั่งให้คนรับใช้ชายเข้ามา ทั้งท้องแทนเขา เมื่อชิงอู่ถูกคุกคามโดยคนรับใช้ที่หืนกระหาย ลี่หันเซียวก็ถีบประตูเข้ามาช่วยเธอได้ทันเวลา โดยประกาศกร้าวว่าชิงอู่คือคนของฉัน ในฉากที่บาร์หรูแห่งหนึ่ง ลี่เยียนกลุ่มชายฉกรรจ์รุมหาเรื่อง ซ่งชิงอู่ปรากฏตัวขึ้น และเข้ามาปกป้องสามี โดยคว้าขวดไวน์ทบเป็นปากฉลาม และขู่กลุ่มนักเลงอย่างกล้าหาญ แต่เมื่อสถานการณ์ตึงเครียด ลี่หันเซียวที่นั่งมองอยู่เงียบๆ ก็ปรากฏตัวขึ้น กลุ่มชายฉกรรจ์ต่างตกใจและเรียกเขาด้วยความยำเกรงว่า จิ๋วเย่ ชิงอู่มองเขาด้วยแววตาแห่งความคาดหวัง เรื่องราวจบลงด้วยการที่ลี่หันเซียว ใช้อำนาจสูงสุดในฐานะนายท่านเก้าและเผยให้เห็นว่าชิงอู่กำลังพึ่งพาเขาในทุกสถานการณ์ที่อันตราย แม้แต่การปกป้องสามีของเธอเอง ในบาร์ลี่หันเซียวเข้ามาปกป้องชิงอู่จากชายที่คุกคาม เขาสั่งให้ทุกคนไสหัวไป รวมถึงลี่เยียน สามีของชิงอู่ที่ปรากฏตัวอย่างประหลาดใจ หานเซียวอุ้มชิงอู่ไป เดินไม่สนใจลี่เยียน ซึ่งหลงตัวเองว่าภรรยารักเขามาก ในรถ ชิงอู่ไม่ยอมไปโรงพยาบาล แต่ทวงสัญญาที่หานเซียวติดค้างเธอไว้ โดยขอให้เขาทายยาให้ฉันด้วยตัวเอง หานเซียวยอมรับแล้วเปลี่ยนเส้นทางไปโรงแรม ในห้องพัก หานเซียวกำลังคุกเข่าทำแผลที่ข้อเท้าให้ชิงอู่ เขาเยาะเย้ยเธอที่ปกป้องลี่เยียน แต่ชิงอู่ยั่วเยือนกลับว่าเขาหึง และบอกว่าเธอกล้าได้มากกว่านี้อีก หานเซียวจูบหน้าผากเธออย่างอ่อนโยน แล้วจะเดินจากไป แต่ชิงอู่กอดเขาไว้จากด้านหลัง และสารภาพความในใจว่า ฉันชอบคุณค่ะ ทั้งสองหันกลับมาเผชิญหน้ากัน และมีความสัมพันธ์ที่เร่าร้อนจนล้มลงบนเตียง เจียงมั่นลิน ตาสะใภ้ได้รับรายงานว่าหานเซี่ยวพาผู้หญิงไปโรงแรม จึงมั่นใจว่าผู้หญิงคนนั้นคือชิงอู เธอพาลี่เยียนไปที่โรงแรม และบุกเข้าไปในห้องพักทันที มันลินต้องตกใจกับภาพที่เห็น และกล่าวหาหานเซียวว่านอกใจฉันกับผู้หญิงคนอื่นจริง ๆ เหรอ เผยความรักที่มีต่อหานเซียว หานเซียวตวาดที่ทุกคนออกไป และดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมร่างหญิงสาวอย่างปกป้อง พร้อมประกาศว่านั่นคือแฟนผม ซึ่งสร้างความตกตะลึง เมื่อมันลินพยายามจะเปิดโปงหญิงสาวใต้ผ้าห่ม หานเซียวกลับชิงลงมือ เปลี่ยนเรื่องไปที่อุบัติเหตุตกตึกเมื่อหลายเดือนก่อน พร้อมขู่ว่าผู้หญิงทุกคนที่เข้าใกล้เขามักตายอย่างเป็นปริศนา และถามว่ามันลินอยากให้แฟนของเขาตายแบบไหน หานเซียวตวาดให้มันลินหุบปาก และรีบตัดบทอ้างว่าผมส่งซ่งชิงอู่ไปโรงพยาบาลตั้งนานแล้วทำให้ลี่เยียนและมั่นหลินสับสน และหยุดการสืบสวนไปชั่วคราว เรื่องราวจบลงด้วยการที่ลี่หันเซียวใช้ความสัมพันธ์กับชิงอู่เป็นเครื่องมือในการป้องกันตัวจากศัตรูที่อยู่ใกล้ตัวอย่างมั่นลินค่ะ
ลี่หันเซียวเข้ามาในห้องทันเวลา และเห็นซ่งชิงอู่กำลังถูกคนรับใช้ฉุดกระชาก เขาตำหนิและสั่งลงโทษคนรับใช้ที่กล้า แตะต้องคนของฉัน ชิงอู่ที่ถูกวางยาจึงโผเข้ากอดหานเซียวและกระซิบว่า คุณอา หนูอยากนอนกับคุณ ทั้งสองจูบกันอย่างเร่าร้อน แต่หานเซียวก็หยุดความสัมพันธ์ลง เพราะไม่ต้องการทำกับเธอในขณะที่เธอไม่ได้สติ เขาจึงสั่งให้ตามหมอมาช่วยถอนฤทธิ์ยา เมื่อเธอตื่นขึ้นและแกล้งเรียกร้องว่าเขารุนแรงกับเธอ หานเซียวตอบกลับอย่างเย็นชาว่า เรายังไม่ได้ทำอะไรกันเลย ทำให้ชิงอู่ตกใจและประหลาดใจในความอดทนของเขา เธอท้าทายเขาด้วยบอกว่าเขาคงมีความลับที่บอกใครไม่ได้ ลี่เยียน สามี เปิดประตูเข้ามาเห็นภาพบาดตาบาดใจ และถูกหานเซียวสั่งให้คุกเข่าลง เพื่อลงโทษ หานเซียวถามเขาว่าไปทำเรื่องอับอายอะไรมา แต่ลี่เยียนกลับกล่าวหาว่าภรรยาตัวเองนอกใจก่อน ต่อมาแม่ของลี่เยียนและกลุ่มผู้หญิงก็เข้ามา หานเซียวจึงเรียกคนรับใช้ที่เกี่ยวข้องมาสารภาพความจริง พร้อมเปิดคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าลี่เยียนเป็นคนติดสินบนให้คนใช้มาทำร้ายและใส่ร้ายภรรยาตัวเอง ทุกคนตกตะลึงกับความจริงที่ว่าลี่เยียนต้องการให้คนรับใช้ชายตั้งท้องแทนเขา ชิงอู่จึงใช้โอกาสนี้ตำหนิแม่สามีว่าการกระทำของลูกชายเกือบทำให้ชื่อเสียงตระกูลลี่ตรงพินาศ แม่ของลี่เยียนตบหน้าลูกชายตัวเองด้วยความโกรธ ลี่หานเซียวพูดจาดูถูกความโง่เขลาของแม่ลูกคู่นี้ ก่อนจะยืนขวางและปกป้องชิงอู่จากแม่ของลี่เยียนที่ต้องการลงโทษเธอ ข้อพิพาทจึงจบลงพร้อมกับความตึงเครียดที่ยังคงค้างคาอยู่ เรื่องจบลงด้วยการที่ลี่หานเซียวช่วยชิงอู่จากแผนร้ายได้อย่างสมบูรณ์ และทำให้เธอกลับมามีที่ยืนอย่างเข้มแข็งในตระกูลลี่ค่ะ
ลี่เยียนบังคับให้เซินจือชิง คู่รักของเขา คุกเข่าลงขอโทษซ่งชิงอู่ เพื่อไม่ให้คุณอาและคุณปู่ลงโทษเขาเซินจือชิงรู้สึกอับอายและเคียดแค้นอย่างหนัก จึงขอคุยกับชิงอู่ตามลำพัง แล้วล่อเธอไปยังที่มืดมิด และผลักเธอจนล้มลง จากนั้นก็ขึ้นคร่อมและใช้ก้อนหินทุบตีซ้ำๆเพื่อฆ่าเธอให้ตายคาที่ ชิงอู่พยายามร้องขอชีวิต และเสนอที่จะหย่ากับลี่เหยียนให้ แต่จือชิงไม่ยอม และต้องการให้เธอตายเท่านั้น อาเก้า ลี่หันเซียว ที่รอคอยชิงอู่อยู่ รู้สึกกระวนกระวายเมื่อเธอไม่กลับมา และติดต่อไม่ได้ เขาตัดสินใจยกเลิกงานเลี้ยง และบุกเข้ามาต่อว่าลี่เยียนอย่างรุนแรง ที่ไม่สามารถปกป้องภรรยาได้ ก่อนจะสั่งลูกน้องให้แยกย้ายกันตามหาชิงอู่ทั่วภูเขาอย่างเร่งด่วน เขาพบก้อนหินเปื้อนเลือด และตระหนักว่าชิงอู่ถูกทำร้ายแล้ว อาจจะตกหน้าผา ในที่สุดมีคนรายงานว่าพบซ่งชิงอู่ที่ตีนเขาในสภาพใกล้ตาย ลี่หันเซียวรีบไปหาเธอทันที พร้อมสั่งจับตัวทุกคนไว้ ไม่ให้ใครหนีเซินจือชิงที่แอบได้ยินก็หน้าซีดเผือด เพราะรู้ว่าตัวเองต้องจบสิ้นแล้ว ลี่หันเซียวประคองร่างของชิงอู่ไว้ในอ้อมแขน และพร่ำบอกให้เธออดทนไว้ เขาสาบานว่าจะไม่ยอมให้เธอเป็นอะไรไปเด็ดขาด ที่โรงพยาบาล ชิงอู่ค่อยๆฟื้นคืนสติ และภาพสุดท้ายที่เธอนึกได้คือลี่หันเซียวเป็นคนช่วยชีวิตเธอไว้ แต่แล้วพยาบาลก็เข้ามาแจ้งข่าวที่น่าตกตะลึงว่า ยินดีด้วยนะคะคุณซ่ง เด็กในท้องก็ยังปลอดภัยดีด้วยนะคะ คุณตั้งครรภ์ได้ 5 สัปดาห์ครึ่งแล้วค่ะ ชิงอู่ตกใจจนเบิกตากว้าง พยายามซ่อนรายงานผลตรวจไว้ใต้ผ้าห่ม และขอให้พยาบาลช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ขณะนั้นเอง ชายหนุ่มที่เข้ามาร่วมในห้องก็ถูกพยาบาลเข้าใจผิด และเอ่ยชมว่า สามีคุณหล่อจังเลยนะคะ ซึ่งสื่อถึงลี่หันเซียวที่เป็นผู้เข้ามาดูแลเธอ เรื่องราวจบลงด้วยการที่ชิงอู่รอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์และพบว่าตัวเองตั้งครรภ์ลูกของลี่หันเซียว ซึ่งเป็นความลับที่เธอต้องปกปิดไม่ให้เขารู้ค่ะ
ที่โรงพยาบาลซ่งชิงอู่ปิดบังความจริงเรื่องที่เธอตั้งครรภ์กับลี่หานเซียว คุณอา เพราะเขาแสดงความรังเกียจเด็กอย่างชัดเจน มองว่าสกปรก เสียงดัง น่ารำคาญ และเธอเกรงว่าจะถูกบังคับให้เอาเด็กออก เมื่อหานเซียวถามว่าเธอท้องหรือไม่ เธอปฏิเสธอย่างร้อนรน แต่ถูกเขาเยาวยวนว่า นั่นก็แปลว่า เธออยากมีลูกกับฉัน ก่อนที่เขาจะถูกขัดจังหวะ ลี่เยียนสามีเข้ามาในห้อง เพื่อขอให้ชิงอู่ยกโทษ และขอความเมตตาจากหานเซียว เพื่อปล่อยตัวจื่อฉิง คนรักของเขา ซึ่งถูกทำโทษอย่างสาสม ชิงอู่โกรธจัดและปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย โดยย้อนถามถึงการที่เขาเคยยอมให้คนอื่นฆ่าทำร้ายเธอ หานเซียวสนับสนุนชิงอู่ โดยสั่งลงโทษจื่อฉิงให้หนักขึ้น และขู่ลี่เยียนจนยอมถอยไปอย่างอับอาย ชิงอู่กลับไปหาพ่อซ่งเจิ้นเต๋อ พร้อมยื่นผลตรวจอัลตราซาวด์บ่งบอกว่าเธอตั้งครรภ์พ่อของเธอดีใจมากที่สามารถใช้หลานคนนี้ไปต่อรองกับตระกูลลี่ได้ ชิงอู่จึงได้รับอนุญาตให้ไปเยี่ยมแม่ที่ถูกซ่อนไว้ในห้องไม้ เธอให้คำมั่นว่าจะช่วยแม่และสั่งคนทางโทรศัพท์ให้ พาแม่ฉันไปจากบ้านตระกูลซ่งทันที เพื่อหลุดพ้นจากการถูกพ่อข่มขู่ ที่งานเลี้ยงหรูหรา คุณปู่และแม่สามี พยายามผลักดันคุณหนูไป ให้เป็นคู่หมั้นของลี่หานเซียว โดยเรียกเธอว่าคุณอาสะใภ้ในอนาคต ชิงอู่รู้สึกอึดอัด แต่หานเซียวปฏิเสธความเกี่ยวข้องกับคุณหนูไปอย่างชัดเจน เมื่อคุณปู่เร่งรัดให้เขาจัดการเรื่องแต่งงาน ลี่หานเซียว ซึ่งสังเกตว่าชิงอู่ไม่มีปฏิกิริยา จึงหันไปท้าทายเธอต่อหน้าทุกคนว่า หลานสะใภ้เพิ่งจะแต่งงานไปใช่ไหมเหรอ เธอมีประสบการณ์ บอกหน่อยสิว่า ฉันควรจะมั่นก่อนหรือแต่งเลยดี เรื่องราวปิดฉากลงด้วยการที่ซ่งชิงอู่ได้ตั้งครรภ์ลูกของลี่หานเซียว แต่ต้องปิดเป็นความลับ ขณะเดียวกัน เธอก็กำลังวางแผนชิงตัวแม่สำเร็จ และถูกลี่หานเซียวท้าทายความรู้สึกของเธอต่อหน้าตระกูลในงานเลี้ยงอย่างจังค่ะ
ในงานเลี้ยงหรูหรา ชิงอู้ หลีกเลี่ยงการตอบคำถามเรื่องการแต่งงานของลี่หันเซียว โดยแสร้งอวยพรให้เขามีความสุขและมีทายาทเร็ววัน แต่หลังจากดื่มไวน์ที่คู่หมั้นอาเล็กเสนอ ชิงอู้ก็มีอาการคลื่นไส้และเจ็บหน้าอก ถูกกล่าวหาว่าตั้งท้อง ชิงอู้พยายามปฏิเสธ เพราะหวาดกลัวว่าการตั้งครรภ์จะทำให้แผนหนีไปกับแม่พังลง คุณปู่ดีใจมากที่คาดว่าจะมีเหลน จึงสั่งให้ตามหมอมาตรวจทันที ในขณะที่ความตึงเครียดถึงขีดสุด หญิงสาวอีกคนก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมชูผลตรวจการตั้งครรภ์ยืนยันว่าชิงอู้ท้องจริง แต่ก็ดับความยินดีนั้นลงด้วยการเปิดโปงว่า แต่เด็กในท้องไม่ใช่ลูกของลี่เยียน ทุกคนในงานตกตะลึง ลี่เยียนสามีโกรธจัดและยอมรับว่าไม่เคยแตะต้องตัวชิงอู่เลย คุณปู่เสียใจมากที่ถูกหลอก แม่ของลี่เยียนได้ทีเข้ามากล่าวหาว่าชิงอู้ทำให้ตระกูลเสื่อมเสีย ในจังหวะที่ชิงอู้กำลังถูกรุมประณาม ลี่หันเซียวได้ก้าวออกมาและประกาศต่อหน้าทุกคนว่า เด็กคนนั้นเป็นลูกของผม คำสารภาพนี้สร้างความตกตะลึงยิ่งกว่าเดิม โดยเฉพาะคู่หมั้นของเขาและลี่เยียนที่ถูกหักหลังจากทั้งภรรยาและอา คุณปู่โกรธจัดจนล้มป่วยลง ลี่หันเซียวตำหนิลี่เยียนอย่างรุนแรงว่าไม่เคยดูแลภรรยา ซ้ำยังวางยาและคิดทำร้ายเธอ เขาประกาศกร้าวว่า ในเมื่อนายไม่รักเธอ ฉันจะรักเอง ในเมื่อนายไม่ปกป้องเธอ ฉันจะปกป้องเอง หันเซียวสั่งชิงอู่ต้องไม่เรียกเขาว่าอาเล็กอีกต่อไป และจะหาทนายช่วยจัดการเรื่องหย่าให้ ชิงอูจึงขอหย่ากับลี่เยียนทันที แม้ลี่เยียนจะไม่ยอม แต่สุดท้ายคุณปู่ที่ฟื้นสติในโรงพยาบาลก็ยอมรับความจริง และอนุญาตให้ทั้งสองหย่าขาดจากกัน ในที่สุดเรื่องราวปิดฉากลงด้วยการหย่าร้างของชิงอู้ และการประกาศสิทธิ์ในตัวชิงอู้ และลูกอย่างเปิดเผยของลี่หันเซียว ซึ่งเป็นการพลิกสถานะของเธออย่างสิ้นเชิงค่ะ ที่โรงพยาบาล คุณปู่ลี่ยินยอมให้ชิงอู้ และลี่เยียนหย่าขาดจากกัน และกล่าวว่าหากชิงอู้กับหานเซียวอาเล็กรักกันจริงก็ขอให้อยู่ด้วยกัน โดยชี้แจงว่าเมื่อหย่าแล้วความสัมพันธ์ทางเครือญาติก็จะสิ้นสุดลงทันที แม้ว่าเจียงมั่นลินอดีตแม่สามีจะคัดค้านอย่างหนัก ลี่เยียนพยายามสารภาพรัก และขอร้องไม่ให้ชิงอู่หย่า แต่หานเซียวเข้ามากอดชิงอู่ไว้ พร้อมประกาศให้ลี่เยียนให้เกียรติเธอในฐานะอาสะใภ้คนใหม่ และตำหนิที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าเธอเมื่ออยู่ด้วยกัน ทั้งคู่จึงเซ็นใบหย่าและแยกทางกันในที่สุด หานเซียวปลอบชิงอู่ว่า ตั้งแต่วันนี้ไปเธอเป็นของฉัน และนัดเธอเพื่อเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานในวันรุ่งขึ้น แต่ชิงอู่กลับคิดจะพาแม่หนีไปจากตระกูลลี่ วันรุ่งขึ้น ชิงอู่ไปยังโรงพยาบาลเพื่อรับแม่ แต่กลับพบเจียงมั่นลินรออยู่ มั่นลินเปิดวิดีโอที่แม่ของชิงอู่ถูกจับมัดไว้ และบังคับให้ชิงอู่กระโดดหน้าต่างโรงพยาบาล เพื่อแลกกับชีวิตแม่ ชิงอู่ระลึกถึงหานเซี่ยวเป็นคนสุดท้าย ก่อนจะฮึดสู้และพยายามลากมั่นหลินให้ตกลงไปด้วย หานเซี่ยวมาถึงทันเวลาและตะโกนเรียกชื่อเธอ ก่อนจะพุ่งเข้าไปคว้าตัวชิงอู่ไว้ได้สำเร็จ ส่วนเจียงมั่นลินถูกตำรวจจับกุมในข้อหาพยายามฆ่าและฉ้อโกง แม่ของชิงอู่ได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัย ฉากสุดท้ายคืองานแต่งงานกลางแจ้งที่สวยงาม ชิงอู่ได้รับการจูงมือจากแม่ของเธอมาพบหานเซียว พ่อของเธอพยายามเข้ามาขอความช่วยเหลือเรื่องบริษัท แต่ถูกเจ้าหน้าที่ลากตัวออกไป หานเซียวคุกเข่าลงขอเธอแต่งงานอีกครั้ง ชิงอู่ตอบตกลง ทั้งสองสวมแหวนให้กัน และจูบกันอย่างดูดดื่ม ท่ามกลางความยินดีของครอบครัว เรื่องราวทั้งหมดจึงจบลงอย่างมีความสุข และเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้จ้า